นะคะแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาสามารถตรวจยึดยาบ้าได้ 50,000 เม็ดพร้อมผู้ดูแล 1 คนค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดตะวันหรือว่าชุดปราบปรามยาเสพติดโรงพักหาดใหญ่ค่ะได้มีการนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นภายในบ้านเช่าหลังหนึ่งซอยโรงรับจำนำถนนปุณกันในเขตเทศบาลเมืองคอหงส์ค่ะหลังจากสืบทราบว่าสถานที่แห่งนี้ถูกใช้เป็นที่กักเก็บยาบ้าเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งจากการตรวจค้นพบยาบ้า 5 ก้อนจำนวน 50,000 เม็ดซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเดินทางเก็บไว้ภายในห้องนอนพร้อมเครื่องชั่งดิจิตอล1เครื่องอุปกรณ์การเสพไอซ์1ชุดพร้อมสมุดบัญชีธนาคารแล้วก็จับกุมตัวนายฉัตรมงคลถิ่นจนะอายุ 32 ปีหรือว่าจอยเป็นชาวตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่เป็นผู้เช่าบ้านหลังนี้และก็ยอมรับว่า เป็นเพียงผู้เช่าบ้านและก็ดูแลยาบ้าระหว่างที่รอส่งต่อให้กับเอเย่นเท่านั้นและก็ยอมรับว่าติดทั้งยาบ้าและก็ยาไอซ์แบบงอมแงมทีเดียวค่ะพร้อมกับให้การซัดทอดนะคะว่ายาบ้าทั้งหมดเป็นของนายกรทัศน์กิ่งทับหลวงหรือว่าเบนซ์อายุ 32 ปีซึ่งเป็นเพื่อนรักเพื่อนตายที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนชั้นมัธยมและก็เป็นคนออกค่าเช่าบ้านให้ทั้งหมดพร้อมกับให้เงินใช้ครั้งละ10,000 บาทหรือว่าตามที่ขอเพราะถือว่าเป็นเพื่อนกันโดยยาบ้าล็อตนี้ถูกขนมาเก็บไว้ที่บ้านหลังนี้ทั้งหมด 300,000 เม็ดก่อนจะมีการทยอยส่งไปบางส่วนแล้วเหลืออยู่เพียง 50,000 เม็ดเท่านั้นค่ะ ซึ่งทางตำรวจบอกว่าการจับกุมยาบ้าล็อตนี้เป็นผลมาจากการขยายผลนะคะการจับกุมยาบ้าจำนวน 170,000 เม็ดค่ะที่บ้านเช่าหลังหนึ่งในตำบลคอหงส์พร้อมกับจับกุมนายวัชรพลหรือว่าป้อมศรีนวลผุดอายุ 31 ปีซึ่งเป็นคนดูแลนะคะซึ่งเป็นยาบ้าของนายกรณัฐ หรือว่าเบนซ์เช่นเดียวกันเจ้าที่จึงได้มีการสอบสวนขยายผลและก็ทราบว่ายังได้มีการเช่าบ้านอีกหลังหนึ่งเพื่อเก็บยาบ้าค่ะจะได้มีการนำกำลังเข้าไปตรวจค้นแล้วก็สามารถตรวจยึดยาบ้าได้ 50,000 เม็ดก่อนที่จะเข้าตรวจค้นบ้านหลังนี้ซึ่งนายฉัตรมงคลได้ทิ้งบ้านหนีไปซ่อนตัวที่บ้านพ่อค่ะเพราะว่านายกรทัศน์เพื่อนรักได้โทรศัพท์มาบอกแล้วว่าตำรวจรู้แล้วแต่ก็ไม่รอดถูกตำรวจตามไปรวบตัวได้ในที่สุดเจ้าที่เปิดเผยค่ะว่าแม้ว่าทั้งนายฉัตรมงคลและก็นายกรทัศน์จะเป็นเพื่อนรักกันมาเกือบ 20 ปีแต่จากพฤติกรรมพบว่านายฉัตรมงคลเนี่ยถูกนายกรทัศน์ซึ่งเป็นเจ้าของยาหลอกใช้เนื่องจากยาบ้าที่สั่งมาครั้งละ100,000 เม็ดนั้นเนี่ยมีกำไรหลายล้านบาทแต่นายกรทัศน์แบ่งให้นายฉัตรมงคลใช้ครั้งละไม่กี่หมื่นบาทเท่านั้นแม้จะเป็นเพื่อนร่วมตายเสี่ยงชีวิตและติดคุกกับการเช่าบ้านไว้เก็บยาบ้าก็ตามค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็ไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะคนที่มักจะรับของฝากของเพื่อนเนี่ยบอกว่าไปไม่รอดนะคะแม้จะเป็นเพื่อนรักกันยังไงก็ต้องพากันไปทำในสิ่งที่ดีไม่อย่างนั้นก็จะถูกดำเนินคดีอย่างคู่นี้ล่ะค่ะ